ก็สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูปัญหานะครับ ปัญหาที่ เกี่ยวกับ ความชื้นนะครับ ตอนที่เราเดินน้ำยาครับ ในช่วงเวลาที่นะครับฝนตกนะครับ มันจะเกิดความชื้น ทั้ง ข้างนอกนะครับ ทั้งนอกบรรยากาศและน้ำยาที่เราเดินนะครับ ทีเนี้ยพอมันเกิดความชื้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราเดินเนี่ยมันจะเป็นฝ้านะครับ มันจะเป็นฝ้าแบบนี้นะครับ ถามว่ามันจะหายไหม มันจะหายนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า ต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่ครับ ซึ่งนะครับ มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับการเดินน้ำยาในช่วงเวลาที่ฝนตกนะครับ มันจะเกิดความชื้นนะครับเนี่ยครับ ผมดูดน้ำยามาจาก ขวดแก้วเนี่ยขวดที่ สำรองน้ำยาไว้นะครับ ดูดขึ้นมาปกติก่อนหน้าที่ฝนตก ก็ดูดจากขวดนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอฝนตกเสร็จปุ๊บนะครับ บรรยากาศเนี่ยมันเกิดความชื้นนะครับ พอดูดจากขวดนี้นะครับ ปรากฏว่า พอเรามาเดินน้ำยาเนี่ยฝาหน้าฝาหลังเนี่ย เป็นฝ้านะครับ เป็นฝ้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นฝ้าเต็มแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือ อีกหนึ่งปัญหานะครับที่ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เจอนะครับ เจอ ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า บางทีลูกค้าเอาพระมาให้เราเลี่ยมในช่วงเวลา ที่มันมีความชื้น เช่นฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมีวิธีแก้ง่ายๆ ก็คือ1นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าในช่วงเวลานั้น ความชื้นมันลดลง ก็คือรื้อแกะทำใหม่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าแบบว่า ไม่รีบ นะครับ ไม่รีบ ก็ ต้องบอกว่าทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าไหนๆก็ ทำมาสักขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไร ทิ้งไว้ก่อนได้ ให้ทิ้งไว้นะครับ ให้ทิ้งไว้ แล้วมันจะหายนะครับ หรือนะครับ แต่งไปเลยนะครับ แต่งเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าไอ้ฝ้าเนี่ยมันจะมีหรือไม่มี พอเราแต่งเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็เหมือนกับการทิ้งระยะเวลานะครับ ฝ้ามันก็จะหายเหมือนกันนะครับเหมือนกันอันนี้คือยกตัวอย่างแล้วก็รูปภาพขึ้นมาประกอบนะครับ ซึ่งฝ้าตัวนี้มันจะเกิดก็ต่อเมื่อบรรยากาศรอบข้างหรือภายนอกเนี่ย มันมีความชื้นนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งผมใช้น้ำยาประสานนะครับ เป็นน้ำยาธรรมดานะครับจากขวดนี้นะครับจากขวดนี้ซึ่งในขวดนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไหมในช่วงเวลา ผมเชื่อว่าเป็นนะครับเพราะว่า ความชื้นรอบๆตัวเราเนี่ยมันทำให้เกิดฝ้าแบบนี้นะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือความชื้นนั่นแหละนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ <coughs> ก็เดินเหมือนกันเดินเหมือนกันอันนี้ยกมาอันเนี้ยครับที่บอกว่าทิ้งระยะเวลานะครับ <coughs> องค์เนี้ยทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ ส่วนองค์เนี้ย ผมลองมาแช่น้ำดูนะครับเลี่ยมเสร็จปุ๊บเกิดฝ้าผมลองมาแช่น้ำดู1คืนเหมือนกัน ผลปรากฏว่าเอาออกมาดู ความชื้นไม่หายนะครับการแช่น้ำความชื้น ไม่หายนะครับก็คือชื้นเจอชื้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกองค์นี้นะครับองค์นี้ ก็คือเดินพร้อมกันนะครับเกิดฝ้าเหมือนกันนะครับเกิดฝ้าขาวพร้อมๆกันเลย แต่วางไว้ข้างนอกทิ้งไว้1คืน ผลปรากฏว่าฝ้าจางนะครับฝ้าความชื้นเนี่ยจางแต่ก็ยังมีหลงเหลือนะครับเห็นไหม มันยังมีหลงเหลือข้างบนนะครับจริงๆแล้วมันเต็มเลยนะครับนี่คือ การทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้เพื่อให้ความชื้นมันค่อยๆหายไป นะครับ ส่วนองค์เนี้ย เดินก่อนที่ฝนจะตก โดยที่ยังไม่มีความชื้นส่วนเอาไอ้ขาวๆข้างบนก็คือรอยคราบน้ำยาไม่เป็นไรแล้วเราปัดเช็ดออกได้นะครับอันนี้นะ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งมันอยู่ด้านนอก นี่คือเดินก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ซึ่งใช้น้ำยาขวดเดียวกัน ไม่มีความชื้นไม่มีฝ้าขาวใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือมาบ่งบอกว่าความชื้นนะครับความชื้นมันทำให้เกิดปัญหานะครับ กับงานเลี่ยมพระนะครับ เนี่ยสามองค์เนี้ย เดินองค์ที่หนึ่งเนี่ยเดินในช่วงเวลาที่แตกต่างกันก็คือก่อนฝนตก จะไม่มีความชื้นใช้น้ำยาขวดเดียวกันสลิงอะไรเดียวกันหมดนะครับส่วน2องค์เนี้ย อันเนี้ยทิ้งไว้1คืนทิ้งไว้ข้างนอกนะครับวางไว้ข้างนอกวางไว้บนถาดธรรมดา1คืนฝ้าจางลง นะครับส่วนองค์นี้นะครับ ฝ้าเสร็จปุ๊บผมลองเอาแช่น้ำดูนะครับแช่น้ำดู ปรากฏว่าฝ้ายังคงอยู่นะครับนี่1คืนนะ ก็ นั่นแหละครับ นี่คือปัญหานะครับปัญหาของ ความชื้นนะครับ แต่ถ้าท่านใดรีบก็แต่งได้เลยนะครับก็มีค่าเท่ากันกับการแช่หรือไม่แช่นะครับก็คือการทิ้งระยะเวลานั่นเองแต่งได้เลยนะครับถ้ารีบแล้วฝ้ามันก็จะจางหายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ คือความชื้นนะครับอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะเจอนะครับน่าจะเจอไม่วันใดวันหนึ่งก็คงคิดว่าเจอนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจ ถ้าไม่ทำใหม่ก็ทิ้งไว้ทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับความชื้นเกิดได้ นะครับเกิดได้แน่นอนก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าจะมาเสนออะไร ขอบคุณครับ